อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับ เรายังคงคุยกันในเรื่องของอาเซียนนะครับ ซึ่ง เนื้อหาเริ่มที่จะงวดเข้ามา แล้วก็ออกรสออกชาติทีเดียวนะครับ กับอาจารย์เงาะอาจารย์จิรฐา อัคนิทัตนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยว่าการประโยชน์ของการเป็นอาเซียนนะครับ ก็คือเรื่องของ AEC เนี่ยนะฮะเราจะได้ในเรื่องของ เขตการค้าเสรีนะครับ ซึ่ง พอฟังเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะมีความสนใจว่าต่อไปนี่เราจะมีการทำมาค้าขายกันอย่างเสรี เราจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คนไทยเราแบกของไปขายพม่า พม่าแบกของมาขายเมืองไทยอะไรต่างๆนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้เราเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนและลึกซึ้งนะครับ เรื่องของ การค้าเสรีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อาจารย์จิรฐาอาจารย์เงาะคงจะได้มาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้ให้เกิดความชัดเจนขึ้นอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
คุยค้างกันไว้นะครับ เรื่องการค้าเสรี
ค่ะ ใช่
นะมันเสรียังไงนึกจะค้าอะไรก็ค้าใครใครค้าช้างค้าใครใครค้าม้าค้าอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ทำนองนั้นนะคะ
ทำนองนั้นเลยนะฮะ
นิกก็ขอทวนความจำกันนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ในเรื่องของการค้าเสรีเนี่ยมันก็จะมี เรื่องอยู่สอง เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของ
ครับ
ภาษีที่0%นะคะกับมาตรการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษี
อืม อือฮึ
นะพอจำกันได้ไหมคะ
ครับ
ภาษี0%เนี่ยก็คือว่าพอเปิดเสรีอาเซียนปุ๊บนะคะภาษี ปี2558ซึ่ง31ธันวานะคะ
ครับ
นะคะก็ภาษีจาก สินค้าที่เราเห็นอยู่ที่เรามองเห็นกันอยู่ทั่วๆไปทั้งหมดนั้นน่ะ
อืม อืม
ก็จะลดลงนะลดลงเหลือ0%
ราคาลดลงคือถ้าหากว่าสินค้า
อ่า
ภาษีลดลงภาษี 0%ก็แสดงว่าจากที่เราเคยนำเข้าสินค้าอย่างหนึ่งในราคาสูงลิ่ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
พอภาษีมันลดเหลือ0%มันไม่มีภาษี
ใช่
ทั้งฟากเขาแล้วก็ฟากเรา
ใช่
ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก็บเรามาเก็บหรือว่าเขาเก็บเราไม่เก็บอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
มันก็จะทำให้การบริโภคของคนในอาเซียนเนี่ย คล่องตัวขึ้น
คล่องตัวขึ้นนะสินค้าถ่ายเทกันง่ายมากขึ้น
เคยซื้อ อะไรดีอ่ะเคยซื้อส้มสมมุตินะครับส้มสักลูกหนึ่งราคา100
ค่ะ
บาท
อืม
จากประเทศเวียดนาม
ใช่อาจจะเหลือแค่5 บาท
อาจจะเลยโอ้โหงั้นเลยเหรอฮะ
<laughs> ก็ขึ้นอยู่กับว่าขนส่งใกล้ไกล
อันนี้มันคือสินค้าทุกๆอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็จากที่เราเป็นสินค้าทั่วๆไปที่เรามองเห็นนะคะ
อืม
งั้นเนี่ยก็ภาษี0%ทวนกันว่าเนี่ยพอเปิดเสรีปุ๊บสินค้าก็จะมีการหลั่งไหลเข้ามาจากพ่อค้าทั้งหลาย
อย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมคงตื่นเต้นนะเฮ้ยวันที่31ธันวาคม
ไปเที่ยวก่อน
ปี 2558
ไปเที่ยวก่อนเออ
เราจะไปรออยู่ ชายแดน
<laughs> ค่ะ
อย่างนั้นป่ะฮะ
ไม่ต้องรอชายแดนค่ะมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราแล้ว
บ้านเราเลยงั้นเหรอฮะ
ใช่นะคะอาจจะอยู่ใน
ตื่นเช้ามาเนี่ยของถูกลงเลยหรือเปล่าฮะ
จริงๆของถูกเนี่ยทยอยมานานแล้ว
ทยอยถูกมาละเอ๊ะทำไม
ทยอยถูกมานานแล้ว
ผมสว่าตังค์ผมไม่เหลือเลยถูกยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะถูก
ถูกโกง
ถูกเอาไปเปลี่ยนเป็นสินค้ามาไงคะมันเลยไม่เหลือในกระเป๋ามันเลยกลายไปอยู่ในกระเป๋าของร้านค้า
<laughs> อ๋อเหรอฮะแล้วจริงแล้วสินค้าถูกลงจริงเหรอฮะอาจารย์
สินค้าถูกลงจริงๆนะคะสินค้า
ครับ
เราลองสังเกตดูง่ายๆก็ได้ค่ะอาจารย์
อืม
ดูราคารถหน่อยไหมคะ
ราคารถ
ราคารถ
อืม
รถยนต์
ครับ
รถยนต์
ก็รู้แต่ว่ามันมี มี
อีโคคาร์
อ๋ออีโคคาร์
มีรถคันเล็กคันใหญ่ว่าไปใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อสัก เอ่อสิบปีที่แล้วมีรถราคา400,000ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีหรอจริงๆนะ
10 ปีที่แล้วมีครับแต่เป็นรถมือสอง
มี
รถใหม่ๆ
<laughs> รถใหม่ๆก็มีแต่เป็นคันเล็กๆใช่ไหมคะ
อ่าครับ คันเล็กๆครับผมคันเล็กๆหรือเคยมีเหมือนกันรถแบบราคาไม่แพงมากนะครับ
ทุกวัน ย่อมเยา ใช่
แต่ว่าไม่มีแอร์ไม่มีวิทยุไม่มี
ก็อาจจะตัดอะไรลงไปบ้างแต่ก็มีในราคาสี่แสน
อ๋อ
สามสี่แสนกว่า10
ครับ
ปีที่แล้วก็มีราคาประมาณนี้สี่แสนกว่าอาจจะ
10 ปีที่แล้ว ครับ
ช่วงนั้นอาจจะ กระจกต้องใช้มือไขหรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะทุกวันนี้ลดราคารถยนต์ราคาถูกถูกราคา
อืม ครับ ถูก
สี่ห้าแสน
4-5 แสน
10 ปีมาแล้วนะ
อืม
เออราคายังซื้อได้เท่าเดิมอยู่เลย
เป็นเพราะอะไร
ก็แสดงว่าชิ้นส่วนข้างในเนี่ยมันถูกลง
ตรงอ๋อ
ถูกไหมคะซื้อรถ
คือเราอาจจะไม่รู้ตัว
ใช่เราไม่รู้ตัว
อืม
นะคะเราไม่รู้ตัวว่า
อ๋อ
เนี่ยเราบริโภคสินค้าหลายๆอย่างในราคาเท่าเดิมมานานมากแล้ว
แต่อันนี้หมายถึงว่าในเฉพาะในแวดวงอาเซียนเราใช่ไหมครับ
ในอ่ะ ใช่ใช่
สินค้าที่เรานำเข้าจากยุโรปจากญี่ปุ่นอะไรยังไม่ใช่ยังเหมือนเดิม
ญี่ปุ่นเป็นอาเซียนบวกสามเราก็จะได้สิทธิ
อ่ะยังอยู่ อาเซียนอยู่อ๋ออยู่ในบวกใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เรายังไม่ได้เซ็น FTA กับใครนะคะ
อืม
สินค้าจากประเทศนั้นๆก็จะราคาสูงอยู่
อืมแสดงว่าต่อไปสินค้าจากจีนจากญี่ปุ่นจากเกาหลี
จากเกาหลี
จะราคาถูกลง
ใช่หรือไม่กระทั่ง
ตอนนี้เริ่มทยอยถูกแล้วแต่ว่ายังไม่หมด
ทยอยถูกลงมาแล้ว ใช่
จะหมดหรือว่าจะลงกันทุกราคาทุกอย่างทุกตัวเนี่ยก็คือวันที่31
ค่ะ เชื่อกันว่าแบบนั้น
ธันวาเชื่อกันว่าแบบนั้น
นะ
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรวุ่นวาย เหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองมีผลไหม
ใช่ จริงๆการมีผลไหมอาจจะมีผล บ้างเล็กน้อยแต่จริงๆข้าราชการก็ทำงานได้
ก็ทำไม่ได้เราเห็นเข้าไม่ได้หลายกระทรวง
<laughs> เข้าไม่ได้ ข้าราชการทั้งหลายก็ย้ายไปอยู่ในที่ต่างๆใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ข้าราชการก็ทันสมัยแล้วมีข้อมูลบนคลาวด์
ก็คือยังทำอยู่นะยังทำอยู่ อ๋อทำงานออนไลน์
ใช่ทำงานออนไลน์ได้ไม่ใช่ต้องอยู่ในสถานที่เสมอไปใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม อ๋อโอเคก็คือ
งานที่เป็นเรื่องของ ที่จะต้องประชุมเนี่ยมันก็ประชุมออนไลน์ได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยการเก็บข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลเนี่ยก็น่าจะดำเนินไปได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก
อืม ครับ ผมถามนิดนึงถามแทนท่านผู้ชมเลยว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ความไม่สงบในบ้านเรา ไม่มีผล กับนัดหมายที่นัดหมายกับเพื่อนอาเซียนใช่ไหมครับ
นัดหมายกับ
ที่เรานัดหมายว่า
กลุ่มประเทศอาเซียนอย่าง
นัดหมายว่าเราจะเป็นอาเซียนกันนะเราจะเป็นประชาคมเดียวกันนะในวันที่31 ธันวาคม358
อ๋อ ค่ะอันนั้นคง
ไม่มีผล
มีผลไม่ได้หรอกค่ะเพราะมันนัดกันมาร่วม20 ปีละ
นัดกันมานานแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลจะยังมีปัญหาอยู่
ใช่ไหมคะ ใช่
ยังรักษาการไม่รักษาการลาออกไม่ลาออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเดินหน้าเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ย มีปัญหาก็เพียงภายในประเทศเราแต่อีก9ประเทศเขาไม่ได้มีปัญหาอย่างเรา งั้นก็ต้องเป็น
สมมติอาจารย์สมมติเกิดสงครามกลางเมือง
ค่ะ
ยิงกันตุบตุบตุบตับมากเลยนะแล้วเกิดประเทศกลุ่มประเทศอาเซียนบอกว่าโอ๊ยพี่ไทยเรา ไม่ค่อยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราเลื่อนไปก่อนนะมีเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย
ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้น่าไม่น่าจะ
ไม่น่าจะนะ
เลื่อน ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาษีที่ลดเป็น0%หรือมาตรการกีดกันทางภาษีที่พยายามลดกันอยู่ในทุกวันนี้ก็ดำเนินการต่อไปการซื้อขายที่ในภาษีตัวที่ถูกลดลงมาเรื่อยๆจนเป็น0%ก็ยังคงเป็น0%อยู่
ครับ อืม อ่า
ไม่ได้ทำให้การค้ามันขาดตกบกพร่องไปค่ะ
ครับ
ผ่านด่านศุลกากรตัวนี้เป็น0%แล้วก็ผ่านเข้ามาได้
เพราะมันคือเรื่องของภาษีเรื่องของสินค้าเนาะ
ใช่ ใช่เรื่องของการเดินของสินค้า
คือคนจะมีปัญหากันอะไรกันแต่ว่าสินค้ามันต้องเดินของมันไป
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากว่าจะมีปัญหาเรื่องการปิดชายแดนหรือเปล่า
เรามีปัญหาเฉพาะในกรุงเทพนะคะลองสังเกตดูว่าเรามีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปิดกรุงเทพ
อ่าครับ สมมุติถ้าเกิดประเทศใดประเทศหนึ่งในอาเซียนมีปัญหาภายในแล้วต้องปิดประเทศปิดชายแดน
ปิดชายแดนคงไม่ใช่ทุกด่าน
มันจะทำให้การค้า อ๋อมันก็ คือเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆก็ดำเนินต่อไป
<laughs> ไม่ใช่ทุกด่านใช่
สมมติออกด่านท่าขี้เหล็กมีปัญหา
ค่ะ อ่าแล้วแหลมฉบังก็ยังเปิดอยู่นะถูกไหม
เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ชายแดนอย่างเดียว
ใช่ทั้ง
มันทั้งเรือบินทั้งรถยนต์ทั้ง
ใช่ทุกอย่าง
เรือเดินทะเลอะไรต่างๆอ๋อโอเค
ใช่ค่ะก็คือสมมติ
ก็สบายใจ
ถ้าติดกับพม่ามีปัญหาอะติดกับลาวติดกับกัมพูชาก็ไม่ได้มีปัญหา
สินค้าพม่าก็อาจจะเข้าทางลาวได้
สินค้าพม่าก็อาจจะ
อืม
อ้อมหน่อย
อ้อมหน่อย
นะหรือว่าไปผ่านด่านอะไรที่ค่อนข้างใกล้แล้วก็จัดขายได้สะดวก
โอเค อืม ครับ อันนี้ท่านผู้ชมเคลียร์แล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยวันที่31ธันวาคม 2558อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะเป็นประชาคมอาเซียน
ค่ะ
โดยสมบูรณ์แบบ แล้วก็เรื่องที่เราคุยกันคือเรื่องของ FTA เรื่องของเขตการค้าเสรีไม่มีดอกเบี้ยเอ้ยไม่มีภาษี
ไม่มีภาษีดอกเบี้ยยังจ่ายอยู่ค่ะ
ไม่มีภาษีดอกเบี้ยยังจ่ายอยู่ไม่มีภาษีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สินค้าอะไรบ้างแล้ว สินค้าแบบไหนบ้างที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้อาจารย์
ตอนนี้ก็ถูกผ่อนปลนไปเกือบทุกประเภทแล้วอะค่ะ
อืม
นะคะฉะนั้นก็
ครับ
เหลือจำนวนน้อยมากเรียกได้ว่า 100% เลยแล้วกันที่จะทำมาค้าขายกันได้ไม่ว่าภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมการค้าการท่องเที่ยว
อืม แสดงว่าเราควรจะดีใจใช่ไหมเนี่ย
นะคะ เราดีใจสิคะเราควรดีใจเราควรดีใจเพราะว่า
ดีใจใช่ไหม อ้าวผมเห็นก็บางคนเขากังวลโอ้โหเป็นอาเซียนเราจะไปแข่งกับเขาได้ยังไง เดี๋ยวคนเขาอื่นเขาก็มาค้าขายแข่งกับเราเราคนไทยสู้เขาไม่ได้
เราสู้ไม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่รู้สิ
นะคะ
ไม่รู้สิก็ ประเทศ
<laughs> จริงๆแล้ว
ไม่รู้ก็ดูอย่างประเทศพม่าพม่าก็ใกล้เคียงคนอินเดียนะ
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายเก่งนะฮะขยันขันแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขี้เกียจนะครับทางฝั่ง
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยเขาก็ใกล้ๆทางจีนเขาก็ค้าขายเก่งกว่าเรา
อืม อืม
เราจะมีคนมาแย่งขาขายกับเราไหม
มีแน่นอน
มีแน่
นะคะการแข่งขันก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นการแข่งขันก็มีคู่แข่งมากยิ่งขึ้น นะคะแต่การค้าอะไรที่ไม่มีคู่แข่งก็ไม่สนุก
อืม ไม่สนุกมันต้องมีคู่แข่งเนาะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ลองคิดนะคะว่าสมมุติว่าอาจารย์มีสิทธิ์ขายสินค้า
ครับ
อย่างหนึ่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็
สมมติเป็นผลไม้แห้งเอา
นะคะซึ่งผลไม้แห้งเนี่ยไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนเลย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
อาจารย์ขายคนเดียว
ครับ ก็ขายไปเรื่อย
อาจารย์ อาจารย์จะเหนื่อยไหมคะที่จะทำให้คนทั้งอาเซียนรู้จักผลไม้อบแห้งทั้งที่ไม่เคยมีใครเขารู้จักเลย
ๆเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแต่ถ้าเกิดรู้จักแล้วผมขายคนเดียวไงผมมีใครแกล้งมีใครแย่งไง
นี่ ก็ไม่มีใครแย่งแต่ว่า
อ่า
คนที่ไม่รู้จักสินค้ากว่าจะซื้อสินค้าเราได้เราต้องอธิบายเยอะ
อืม อ่า
ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์มีคู่แข่งขึ้นมาสักสองสามราย
ใช่ครับ อืม
เขาก็ช่วยพูด เขาก็ช่วยทำโฆษณาเราก็ทำโฆษณาในสินค้าของเราเขาก็ทำโฆษณาในสินค้าของเขา
อืม
ถ้ามีสามเจ้าเอาก็ยิ่งสามปากค่อยพูดถ้า10 เจ้าก็มี10เจ้าช่วยกันพูดแทนที่คนจะรู้จักในวงเล็กๆก็ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม ทำให้ อืม อืม อ๋อนี่คือผลดีของอาเซียน
ถูกไหมคะงั้นถ้าเราบอกว่าเราไม่มีคู่แข่งเลยแล้วเราจะทำให้คนทั้งอาเซียนรู้จักสินค้าเราได้ยังไง
อ่าครับ
มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากแล้วก็ใช้ทุนมหาศาลแล้วก็
อืม อืม
จะประสบความสำเร็จหรือเปล่ายังต้องใส่เครื่องหมายคำถามไว้ว่าสำเร็จจริงไหม
อืม อืม
เพราะว่าเป็นสินค้าที่ไม่มีใครเขารู้จัก
อืมใช่ใช่ใช่
ขายอยู่คนเดียว
มีคนมาช่วยขาย
ใช่ไหมคะ
มีคนมาช่วยกันพูดให้มัน
ถ้ามีคนมาช่วยก็ทำให้สินค้าเราขายมากขึ้น
อืม โหนี่คิดในทางบวกเลยนะเนี่ย
คิดในทางบวกไหม
คิดไหมครับ
ก็มีเพื่อนก็สนุกดีสมัยเรียนหนังสือถ้าแข่งกันเรียนกับเพื่อนสนุกไหมคะ
เออ สนุกครับอาจารย์อย่างนี้มันไม่เรียกว่าเป็นการมาเป็นมาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดอะไร
น่ะ นะคะ
อาเซียนอาเซียนจะมาช่วยทำให้การค้าใน ภูมิภาคนี้คึกคักขึ้น
ค่ะ
หรืออาเซียนจะทำให้เรา มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นจากที่เราเคยขายได้ให้กับคน ร้อยคนคนประเทศคนลาวคนพม่าเคยมาซื้อเราอย่างเดียว
ค่ะ
พอเขารู้จักสินค้าเราเขาก็ไปทำแบบเราบ้างเราเคยขายก๋วยเตี๋ยวเราเคยขายผัดไทยอยู่ประเทศเดียว
อืม
นะแต่ถ้าเกิดคนพี่น้องชาวลาวมาเรียนรู้ผัดไทยจากบ้านเราแล้วเขาไปทำผัดไทยขายที่บ้านเขา
อืม
ต่อไปคนลาวที่เคยเดินข้ามแม่น้ำโขงมากินผัดไทยบ้านเราเขาก็ไม่มาแล้วเขาก็กินผัดไทยบ้านเขาอย่างนี้เราเสียประโยชน์นะฮะ
แต่เราก็มีจุดขายว่าของเรามันเป็นของแท้
อ๋อ
ถูกไหมคะฉะนั้นการทำการค้าสมัยใหม่
อืม อืม
ในการเปิดเสรีอาเซียนก็ดีในการที่เรามีเพื่อนที่
อืม
อยู่ในประเทศอื่นๆ เช่น
ครับ
ยุโรปอเมริกาอะไรก็ดี
อืม
เราก็จะต้องใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาทั้งหลายนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
จุดเด่นของสินค้าเราเด่นเราดีกว่าคนอื่นเขาตรงไหนเนี่ยต้องบอกให้ได้ละว่า
อืม
ทำไมต้องซื้อผลไม้อบแห้ง
<laughs> ก็คือสรุปแล้วว่า
<laughs> ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะเออ
ใช่ไหมฮะ คือสรุปแล้วว่า
ค่ะ
มันจะทำให้บรรยากาศในการค้าขายนี่คึกคักขึ้น
ใช่
จากที่เคยมีร้านเราอยู่ร้านเดียวนั่งตบยุงคนมาก็ซื้อขายขายไป มันจะมีร้านนั้นด้านนี้มารวมกันเป็นตลาดนัด
ค่ะ ใช่
นะถ้าหากว่าเปรียบเทียบอาเซียนเป็นพื้นที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดนัดเองกับค้าเองค้าเองกับซื้อไปซื้อกันมาอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับถ้าเรามีร้านเดียวคนก็มาซื้อเราอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเรามีร้านอื่นมาเราขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเราด้วย
ค่ะ ใช่
อ่านะครับ
นะเพราะตรงไหนเป็นชุมชนตรงไหนค้าขายตรงนั้นก็จะคึกคัก
มันก็จะเป็นชุมชน อืม
ใช่ไหมคะ
เอาละทีนี้ถ้าผมมีร้าน
ค่ะ
แล้วผมต้องการจะค้าขายแบบที่ได้ สิทธิพิเศษตรงเนี้ยนะครับได้
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของเขตการค้าเสรี
ค่ะ
0%เนี่ยผมต้องมีคุณสมบัติยังไง
ก็จะต้องเป็นคนที่ ซื่อตรงกับรัฐก่อน
ซื่อตรงกับรัฐ
โอ้ อืม
อันนี้โดนหลายคนเลยนะครับ
เช่น
อืม
สมมติว่าเราเปิดร้านร้านหนึ่ง
อ่า
เราก็ไปจดทะเบียนซะ
เอา
แล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้องซะ
อืม
นะคะแล้ว
แต่งบัญชีได้ไหมแต่งบัญชี
สมมติ ก็ใช้วิธีบริหารภาษีนะคะ
<laughs>
<laughs> บริหารบัญชีบริหารภาษีสมมติว่าน้ำแก้วนี้นะคะ
ครับ ฮะ
พอซื้อ สีสวยๆอย่างนี้มาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
ซื้อในเมืองไทย
อืม
คนไทยผลิตไม่เก่ง
อือฮึ
สมมตินะคะสมมติคนไทยผลิตไม่เก่ง
ครับ ครับ
ทำแล้วสีไม่สวยขนาดนี้
อือฮึ
ลองไปซื้อของสิงคโปร์ดูดีไหมเขาทำให้สีสวยรสอร่อยกว่า
อ่าฮะ
เขาเป็นจุดที่นำเข้ามาเยอะ
ครับ
ทีนี้จากสิงคโปร์เนี่ยมาถึงร้านเนี่ยดอกเบี้ยจะได้จะโทษทีภาษีจะได้0%
ภาษี
ถ้าเราจดทะเบียนถูกต้องจ่ายภาษีถูกต้องนะคะ
อืม ครับ
เราก็สามารถค้าขายโดยได้สิทธิพิเศษนั้น
ถ้าเป็นแบบเป็นร้านเถื่อนๆป้ายภาษีป้ายไม่มีภาษี อะไรไม่มีอะไรเลยคือค้าขายอย่างเดียว
ๆจะนำเข้ายังไง
นำเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
จะไปติดต่อใครก็ต้องไปอาศัยคนอื่นที่เขาทำถูกต้องถูกไหมคะ
อืมใช่
ถ้าเราไม่เคยมีอะไรเลยแล้วเราบอกว่าเราอยากได้ของจากประเทศนู้น
อืม
ประเทศนู้นเขาจะมั่นใจเราไหมว่าเขาจะขายของให้เราแล้วเราจะไม่เราจะ
อืม คือเดี๋ยวนี้เนี่ย
จ่ายตังค์ได้ตรงๆกับเขา
เวลาใครเขาจะทำการค้ากับใครเนี่ยเขาต้องมีการตรวจสอบแล้วเอ้ยของคุณ
ค่ะ ใช่
จดทะเบียนอะไรยังไง
ใช่
นะครับ
ถ้ามีตัวตน
มีตัวตน
ต้องแสดงตัวตนให้ชัดเจน
เพราะว่าการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องมีการไว้วางใจกันระดับหนึ่งนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องไว้วางใจ
นะ เราต้องโอนของให้เขาบางส่วนหรือ
อืม
อะไรอะเขาต้องจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งเราถึงของถึงแล้วจ่ายอะไรคือมันต้องมีการไว้วางใจกัน
ใช่มันต้องมีอาการไว้วางใจกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นร้านขายน้ำเล็กๆคงไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ เพราะว่ามีตัวแทนทำได้
อืม
แต่ถ้าทีนี้ทำธุรกิจใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราบอกว่าฉัน
ครับ อืม
ไม่อยากทำอะไรเลยที่
อืม
ไม่อยากจดทะเบียนการค้าไม่อยากเสียภาษี
อืม
แต่อยากได้สิทธิพิเศษ มันก็พูดยาก
ไม่ได้ไม่ได้คืออย่างแรกเลยคือต้องซื่อสัตย์ต่อรัฐของตัวเอง
มันก็พูดยากเพราะว่า ใช่
จ่ายภาษีให้ถูกต้อง
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับข้องกับสถานบริการเกี่ยวข้องกับ
อืม อืม
โรงงานก็จะต้องมีการจดทะเบียน ที่ได้รับรองการจดทะเบียนจาก
อืม
กรมโรงงานก็ดีหรือว่า
คือ อาคารต้องถูกต้องนะครับ
กระทรวงนั้นๆนะคะ
เครื่องไม้เครื่องมือต้องมีมาตรฐาน
ใช่
การดูแลลูกน้องบรรดาแรงงานต่างๆก็ต้อง
ก็ควรจะเข้าสู่ระบบ
ไม่ใช่ว่าใช้แรงงานเถื่อนใช้แรงงานเด็ก
ใช่
แล้วก็เอาสินค้ามา
นะคะ ค่ะ
ค้าขายกับคนต่าง
ค่ะ
ชาติก็ไม่ได้ก็
อาเซียนเขาก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วในการ
ไม่สนับสนุน
ใช้แรงงานผิดๆใช่ไหมคะใช้แรงงานเด็กหรือว่า
อืม ครับ
มีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
เอา อ๋อโอเค อืม
เขาก็ไม่ค่อยยินดีอยู่แล้วในมาตรฐานในมาตรการของอาเซียนใช่ไหมคะ
ครับ ก็เรียกว่าต้องปรับตัวเองมาให้เป็นคน
อืม ใช่
ที่อยู่ในร่องในรอยของธุรกิจนะฮะ
ใช่ทีนี้พอหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกเครียดจังเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เรื่องของภาษีเนี่ยก็มี
อืม อืม อืม
การเปิดกว้างเยอะให้เราได้ศึกษาให้เราได้
อืม
จัดการทางบัญชีทางภาษีได้อย่างถูกต้องนะคะศึกษากันนิดเดียว
คือเราไม่ เดี๋ยวนี้คือถ้ามีธุรกิจเนี่ยเราแค่ไปติดต่อบริษัทที่เขาให้คำแนะนำเรื่องของการจดทะเบียน
ค่ะ ใช่ ใช่
เราไม่ต้องไปติดต่อเองว่าจะจดทะเบียนยุ่งยากแค่รอเซ็นอย่างเดียวใช่ไหมเขาก็จัดการให้เราแล้วดูแลเรื่องการจ่ายภาษีให้เราด้วย
ค่ะ ก็ใช่แล้วก็อาจจะมีการวางแผนภาษีให้ด้วยซ้ำไปว่าเราควรกิจการธุรกิจแบบเราแบบเนี้ยมีรายได้ประมาณเนี้ยค่าใช้จ่ายประมาณเนี้ยภาษีควรจะเป็นประมาณไหนเราพยากรณ์ล่วงหน้าได้
นะครับ อืม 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 ที่ผมเองผมก็ได้กับตัวนะบางทีไอตอนที่เราจะทำเรื่องส่งออกนำเข้าเนี่ยเราก็เครียดกันนะเอ๊ะไม่มีความรู้เลยทำไง
ในความเป็นจริง ค่ะ ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่ไปหาบริษัทที่เราไว้ใจได้นะอ้าว
ใช่
ช่วยดูแลให้หน่อย
อ่า
จะส่งสินค้าไปประเทศนู้นช่วยทำให้หน่อยเขาจัดการให้เราหมดนะครับเรา
ใช่ ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ ไม่ได้แพงเวอร์อะไรแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอน
ใช่เพื่อใช้มืออาชีพเข้ามาช่วยทีนี้เราก็ทำเรื่องสินค้าคัดสินค้าดีๆมาขายได้เพราะเราไม่ไปเสียเวลาตรงนั้นด้วย
นะครับ เราก็มีเวลา ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เอาละครับก็ถือว่าได้ความรู้กันไปนะครับเรื่องของ
อืม
FTA นะครับเรื่องของการที่เราจะทำการค้ากับเพื่อนบ้านอาเซียน นะฮะคงจะมองอะไรออกแล้วนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เตรียมตัวแต่งตัวให้เรียบร้อยเตรียมทำการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นอาเซียนได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงจะได้คุยกันใหม่นะครับในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับอาเซียนครับ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลาไปก่อนครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมได้ความรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันในเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ต่อท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่าพลาดนะครับรอติดตามรับชมให้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์